HOOKEE talk พี่น้องป้องไปค่ะมื้อนี้เฮากันอยู่กับอ่าคุณท็อปโปค่ะ คุณท็อปโปเป็นซูเปอร์สตาร์ของบ้านต่างแดนต่างประเทศเด้อมื้อนี้ได้มีโอกาสคำถามเลยนะคะเนาะบ่ยากบ่บ่ต้องบ่หลายสายยางเนาะพี่น้องเนาะอ่ะถามคุณท็อปโปค่ะ คุณท็อปโปค่ะมาเมืองไทยเนี่ยโดนแล้วได้บ่ได้มาเนี่ยรู้สึกจังได๋เนี่ยคะ
คุณมาเมืองไทยนานแล้วไม่ได้มาตั้งนานรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
เออรู้สึกดีรู้สึกดีไปไปไปไวทีมาก็มองมองวัดพัดพงไปพัดพงไปนานะ
อ๋อ
เย่เย่โอเค
เออไปล่ามเขา
ก็ไปตีกะลีเวียดนาม
เออ
เขาไปตีกะหรี่
เขาว่าอย่างนั้นไปตีกะลีเวียดนาม
ใช่เขาไปพัทยาแล้วเขาก็ฮามา
อ๋อเขาชินกับสระบุรีแม่นบ่ค่ะ
yes
อ๋อสระบุรีมีสระบุรีมีกะหรี่ปั๊บพี่น้องค้างยิ่งข้างทางทั้งสองข้างเลยคำถามต่อไปค่ะ
yes
meeting ครั้งนี้จัดขึ้นมามีความพิเศษอย่างบ่ค่ะกับเพื่อน
แฟนมีตติ้งครั้งนี้จัดมามีความพิเศษอะไรบ้างคะ
ก็จะเอาสับพีอามาเอาสับพีอามาไปสวยหุ่นแซ่บๆเออเอาโคโยตี้เต้นไว้สามสี่เสาสามสี่เสาโยกโยกโยกกันแล้วผมก็จะนั่งล้อมล้อม
อ่ะ อ่ะ
มีพิตตี้สามสี่เสา
ค่ะ อ๋อ
โยกไปโยกมาผมเลยรวบหมดเลยครับ
อ๋อ ฝากอีกอย่างแน่ค่ะ ให้พี่น้องป้องป่ายแถวประเทศไทยเฮาค่ะที่เพิ่นเป็นแฟนคลับเจ้า
ความในใจแล้ว
เออแบบฟังนะครับก็
อุ้ยมึง
อะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับของคุณบ้างไหมคะ
เออจะจะฝากคนที่ติดตามนะครับจะติดตามได้ที่อ่า fan meeting จะมีโคโยตี้ประมาณเด็ก พี อาร์ สาวๆหลายๆคนติดตามได้ที่โอเค วี เค
อืม
วี เค รูเบน
อืม
โอเคเอ่อมีคลิปต่างๆโอ้ยโนเจะจะเสียเจอกันเพิ่มเจอกันเพิ่มติดตามได้ที่
เออ เออ เออ
มีคลิปตอกสดเลยครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเจอกันนะครับใน วี ไอ พี เรามีรหัสไว้โหลดมี พี อาร์ สาวเยอะแยะมากมายพร้อมตีได้ที่ท็อปโป้ครับ
อ๋อแต่พี่น้องคะฝากด้วยค่ะพี่น้องติดตามเพิ่นได้ในทุกช่องทางโซเชียลเด้อค่ะเด้อใดๆเลยที่สิ่งที่สัมภาษณ์มื้อนี้ก็หัวมวนป้องไปพอโอกาสหน้าสิพาไปพอไผ ได้พอกันเด้อค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย see you บ๊าย บาย
See you, see you. Yeah.
มื้อนี้ใดๆก็มาเมืองไทยแล้วค่ะ อยากจะฝากภาษาอีสานเป็นคำหยอกหยอกสำหรับเอ่อผู้ชายหยอกผู้หญิงผู้หญิงหยอกผู้ชายว่ากันไป โคเซ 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 โคเซ
You say
โคเซโคเซโคเซ
โคโคโคซี
โคเซโคเซ
Again.
โค
โคเซ
โคซี
เอ่อเร็วๆเอ่อ
โคซี
โคเซอ่ะโคเซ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 
โคซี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 
เฮ้ยมันคือบอกสัตว์เหรอวะ
ชัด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 
จบแล้วแสดงว่าขำ